เมื่อวานนี้ พรรคภูมิใจไทยได้มอบอำนาจให้นายศุภชัยใจสมุทรยื่นฟ้องนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ต่อศาลแพ่งกรณีที่นายชูวิทย์กระทำละเมิดต่อพรรคภูมิใจไทยกรณีการแพร่ข่าวไขข่าวฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงในหลายๆเรื่องซึ่งเป็นการฟ้องในฐานความผิดละเมิดและเรียกค่าเสียหายนอกจากจะมีการยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งก็ได้มีการยื่นขอคำร้องคุ้มครองชั่วคราวและคำร้องไต่สวนฉุกเฉินเพื่อห้ามไม่ให้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์มีการดำเนินการตามที่ถูกฟ้องคณะตุลาการได้มีการพิจารณาแล้วซึ่งคำร้องดังกล่าวไม่เป็นการร้องขอเฉพาะเจาะจงแต่เป็นการยื่นคำร้องทั่วไปเมื่อวานศาลจึงมีคำสั่งให้ยกคำร้องในวันนี้พรรคภูมิใจไทยได้มีการไปยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวพร้อมกับขอไต่สวนฉุกเฉินที่มีการฟ้องไปเมื่อวานนี้และวันนี้ได้มีการไต่สวนไปจนเสร็จสิ้นศาลมีคำสั่งดังนี้นะครับคำสั่ง ศาลแพ่งพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์แล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าจำเลยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหลายสาขาทั้งทางวิทยุโทรทัศน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งใช้เครื่องกระจายเสียงประกาศข้อเท็จจริงต่างๆตามคำฟ้องในที่สาธารณะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าโจทก์มีนโยบายที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสมาชิกโจทก์ไม่เหมาะสมที่จะได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งข้อเท็จจริงตามที่จำเลยกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายต่อบุคคลทั่วไปยังมิได้มีการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงตามที่จำเลยกล่าวอ้างหรือไม่จึงเป็นการกระทำซ้ำและกระทำต่อไปซึ่งการที่โจทก์ฟ้องกล่าวอ้างว่าจำเลยกระทำละเมิดเมื่อพิจารณาคำฟ้องของโจทก์ประกอบกับภาพและเสียงของจำเลยที่บันทึกไว้โดยแผ่น DVD ท้ายคำฟ้องและวัตถุพยานหมายวจ.1แล้วได้ความว่าเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 จำเลยกล่าวต่อบุคคลทั่วไปโดยมีข้อความว่าไม่เอาภูมิใจไทยไม่เอาพรรคบ้ากัญชาประกอบกับจำเลยได้ใช้ป้ายแสดงข้อความว่าพรรคขายกัญชาเยาวชนติดกัญชาเพราะมึงซึ่งบุคคลทั่วไปสามารถเข้าใจได้ว่าหมายถึงโจทก์ แม้จำเลยจะมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมาย แต่การกระทำดังกล่าวต้องไม่เป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่นตามกฎหมายเมื่อโจทก์ได้รับ ความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 423 ซึ่งห้ามมิให้ผู้ใดกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันเป็นฝ่าฝืนต่อความจริงเป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของโจทก์หรือเสียหายแก่ทางทำมาหาได้หรือทางเจริญของโจทก์เห็นว่าฟ้องโจทก์มีมูลและมีเหตุผลเพียงพอที่จะใช้วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาใช้บังคับจึงมีคำสั่งห้ามจำเลย กระทำกล่าวหรือกระทำการโดยวิธีใดๆ เฉพาะเรื่องกัญชาที่เกี่ยวข้องกับโจทก์ในระหว่างการพิจารณาจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายที่โจทก์อาจจะได้รับต่อไปเนื่องจากการกระทำของจำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 254 วงเล็บ 2 นี่คือคำสั่งศาลนะครับ และวันนี้เจ้าหน้าที่ศาลก็ได้มีการนำหมายศาลห้ามไม่ให้จำเลยกระทำการดังกล่าว โดยนำหมายไปปิดอยู่ที่บ้านของจำเลยที่บ้านเลขที่ 909 ซอยสุทธิพร แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานครนะครับ